เรามาแพ็คของนะครับ ส่งคุณเอกให้ทันนะครับ วันนี้นะครับจะต้องรีบส่งแล้วนะครับ คุณเอกโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ พระเศียรตรงนะครับ อยากส่งให้ทันวันนี้นะครับ ของอื่นส่งไปหมดแล้วนะครับ ของอื่นส่งไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ของคุณเอกนะครับ จะรีบจัดส่งเลยนะครับ สติกเกอร์นิดนึงนะครับ คุณเอกนะครับ อยู่ชลบุรีนะครับ ครับแปะใบนำส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ พร้อมจัดส่งครับ